สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมเล็กกับไวเคนะครับ วันนี้ก็ผมเนี่ยจะมาหาอาจารย์น้องต้นมันนะ ให้อาจารย์น้องต้นมันเนี่ยปลูกเสก เขี้ยวหมูตันให้ผมนะ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้มากับน้องต้นกล้านะครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วก็มีของเอามาให้ อาจารย์น้องต้นมันนะนี่พกปลากระป๋องแล้วก็น้ำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูกันว่าอาจารย์น้องต้นมันเนี่ยเขาจะปลุกเสกให้ผมหรือเปล่าเคี้ยวหมูตันน่ะนะ เพราะว่าผมเนี่ยกับน้องต้นกล้าเนี่ยชอบเข้าป่านะ ก็เวลาเข้าป่าเนี่ยมันก็กันพวก ผีปีศาจอะไรได้ แล้วก็ แบบว่ามีความปลอดภัยอยู่ โอเคทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝาก
เป็นไรกัดกัด กัดจริงให้เราเลยนะครับ คุณตาใช้ชีจะบุญนะครับ
โอเคทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขอตัวเดินทางไปหาท่านอาจารย์น้องต้นมันก่อน ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยได้กินอะไรบ้างหรือยังนะ ก็เดี๋ยวลองให้ท่านเนี่ยปลุกเสกดูว่าจะได้หรือเปล่า ไปกันทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็เข้ามาถึงตรงที่อาจารย์น้องต้นมันเนี่ยพักแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะอยู่หรือเปล่า แล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเชือกที่ สมิงพระโดนมันเนี่ย เอามามาเก็บไว้นะ เดี๋ยวให้ อาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยปลุกเสกให้ ก็สมิงตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนแล้วนะ เหมือนเพื่อนแดงเนี่ยจะขึ้นไปหาอยู่นะ เดี๋ยวว่างๆนะผมจะขึ้นไปกับน้องต้นกล้า อยู่ไหมต้นกล้า อยู่ไหมพูด
ครับ
เฮ้ยอยู่นะนู่นนะนู่นนะ เออพ่อ อยู่ครับ เดี๋ยวผมเนี่ย ขอเข้าไปไหว้ท่านนะ ต้นกล้าไหว้ด้วย ไหว้ด้วย อืม ก็ท่านเนี่ยไม่ค่อยอยากให้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะ เพิ่มนมาพี่เสีย นี่นะครับ เคี่ยวหมูตันนะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านเนี่ยปลุกเสกให้นะ ก็ยังไม่ได้ตากแห้งเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะ นี่ครับ เดี๋ยวจะลอง ให้ท่านเนี่ยปลุกเสกเคี่ยวหมูตันนี้ให้ดี นี่ก็เป็นของธรรมชาติเลยนะ โอเค เพราะหนุ่มพี่เหรอ มันก็นั่งดีๆ
ไม่ใช่
เขาขอไฟแช็กนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์น้องต้นมันเนี่ยปลุกเสกเขี้ยวหมูตันให้ผมนะ เวลาเข้าป่าเนี่ยก็จะได้ปลอดภัย ให้ท่านให้ท่านท่านก็ เหมือนว่าอาจารย์น้องต้นมันเนี่ยเขาจะทำให้นะ ธรรมชาติมาก ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ที่นี่อีกนานหรือเปล่านะครับ จุดเทียนแล้วครับจุดเทียนละ ต้นกล้าก็ดูใหญ่เลยนะ เขาเขียวมาแล้วนะครับ มาละ โอเคแต่ผมก็ยกมือไหว้ด้วยนะ ไม่อยากเข้าไปรบกวนใกล้ๆนะครับต้องอยู่ใกล้ๆไว้ ตอนกล้ายกมือไหว้แล้ว เหมือนว่าเขาจะเอาเทียนลนๆนะ เฮ้ย อุ้ยเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขา ทำแบบไหนนะครับอาจารย์น้องต้นมันก็ มีเอาเทียนล้นด้วยนะ มีปลุกเสกเสร็จแล้วครับ แต่ยังมีกลิ่นอยู่เลยนะกลิ่นแรงมาก ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยแหละครับที่ให้ผมเนี่ย บอกว่าให้มาปลุกเสกกับอาจารย์น้องต้นมันนะ ปลุกเสกเรียบร้อย เฮ้ย นี่นะก็ ปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ท่านเนี่ยทานพวกของที่ผมเอามาให้นะ ก็มีหลายอย่างอยู่ โอเค นี่นะ เป็นยังไงมั่งไม่รู้นะอืม โอ้โหหนักมากนะ เคี้ยวเนี่ย ของแท้เลยครับเพราะว่าหนักมาก โอเคครับผมเนี่ยไม่อยากรบกวนท่านมากนะ ก็ เดี๋ยวเชือกนี้ผมขอแกะไป แล้วก็ไปให้ท่านปลุกเสก เดี๋ยว ไว้ท่านว่างๆเนี่ยท่านอาจจะปลุกเสกให้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอ ตัดไปไว้ มัดเขี้ยวหมูตันนะสักนิดหนึ่งนะ ไม่ก็เดี๋ยวให้ท่านเนี่ยลองมัดให้ดู น้องจ้าเท ท่านเนี่ยน่าจะมัดให้นะเนื้อมือพี่เอาย่อ ให้ท่านมัดกับเขี้ยวนะ เออแล้วก็ เหมือนท่านจะมัดให้แล้วนะ ระหว่างท่านที่กำลังมัดอยู่นั้นลมแรงมากเลยอะ ดูนะ ลมพัดแรงมากเลยนะ ตั้งแต่ที่ ทำรอบแรกเลยนะ ลมเนี่ยพัดตลอดเลย กำลังมัดอยู่แล้ว เชือกที่ไว้ มัดสมิงนะ เชือกนี้นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไหว้ด้วยนะ แต่ชื่อไงอ่ะ แปลว่าขอบคุณมากๆนะภาษากะเหรี่ยงนะเลยชื่อเรียงนะทุกคน โอ้เขามัดให้แล้วอะ นี่ นี่นะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมว่าน่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะนี่ เคี้ยวหมูป่าครับ แหลมมากเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้ผมเนี่ยเอาไปล้าง หรือว่าไม่ต้องล้างดีนะไม่รู้ทุกคน ก็จะเก็บไว้แบบนี้ก็ทนกลิ่นไม่ไหวนะกลิ่นแรงมาก น่าจะต้องไปล้างนะ เดี๋ยวถ้าล้างเนี่ยอาจจะเก็บไว้ห้อยคอก็ได้ โอเค โอเค เดี๋ยว ปล่อยท่านนั่งสมาธิของท่านไปนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไทรใหญ่มาก ดูนะรากเนี่ยลงไปถึงข้างล่างนู่นเลยนะ แล้วก็น้ำก็แห้งไปหมดเลยอะ จากที่น้ำเยอะไปหมดเลยนะ น้ำเนี่ยได้แห้งไปละ อ๋อเขาน่าจะให้ไฟแช็กต้นกล้ามานะ เขาก็ให้ไฟแช็กคืนด้วยครับ ท่านนะ ต้องเรียกว่าท่านนะทุกคนเพราะว่า เขาเนี่ยเป็นอาจารย์น้องต้นมันแล้วนะ โหดูรางไม้ต้นนี้นะ แบบลงมาถึงข้างล่างเลยอะ
เจ๊กจะป่า
ก็ยังมีปลาอยู่เลยนะดูครับ ปลาเต็มเลย ผมว่าถ้าน้ำไม่แห้งเนี่ยมันก็คงจะไม่รอดนะ ไปทางกะ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปกราบท่านแล้วก็เดินทางกลับแล้ว ท่านจะมัดเชือกอยู่นะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ไปท่านกะเดี๋ยวไปกราบท่านแล้วก็จะกลับละ โอเคท่านอาจจะไม่ให้ถ่ายใกล้ๆนะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ผมก็จะไหว้ท่านด้วยนะ ไปท่านกะเดินทางกลับกัน นี่ เดี๋ยวถ่ายแล้วพ่อ เนี่ยผมก็บอกว่าผมเนี่ยเดินทางกลับแล้วนะ ไป เดินทางกลับกัน โอเคทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับต้นกล้าเนี่ยก็ได้เดินออกมาจากที่อาจารย์น้องต้นมันพักเนี่ยไกลมากเลยนะ นี่น้องต้นกล้าเดี๋ยวตามหลังละ นี่
กา
โอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้วันนี้ก็ได้ปลุกเสกเขี้ยวหมูตันไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละแล้วก็ได้เชือกที่จับมัดสมิงด้วยนะ อืม ต้นกล้าโอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝาก
สีคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับ